สวัสดีค่ะลูกดวง ใครที่เลื่อนนิ้วผ่านมาเจอคลิปนี้ของแม่หมอออมมี่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อที่ว่าใครช่วงนี้อยากมาหาอยากเจอคุณเหลือเกินนั่นเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอเชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุสำรับนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานคิดถึงหน้าเขาคนนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอมีการ์ดมาให้เลือกเป็นตัวแทนความคิดความในใจของเขาช่วงนี้เขาอยากมาหาคุณเหลือเกินคนคนนี้เป็นใครคะวันนี้เราจะมาใน4กองไปเลยนะคะ เป็นคลิปสั้นกองสั้นความคิดสั้นๆของเขาช่วงนี้นะคะ กองที่1ค่ะเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ กองที่2ค่ะเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ และกองที่3เป็นการ์ดใบนี้นะคะ อ่ะกองสุดท้ายนะคะ กองที่4นะคะ คิดถึงหน้าเขาไว้เนาะเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะลูกดวงตั้งจิตอธิษฐานคิดถึงหน้าเขาดีๆเลยนะคะ แล้วก็เลือกการ์ดตรงหน้าได้เลยนะคะ1 2 3 4นั่นเองนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ใครนะอยากมาหาคุณอยากเดินทางมาเจอคุณมากๆในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยชาวกองที่1นะคะ ใครที่เลือกการ์ดใบที่1ใบนี้ไว้เดี๋ยวให้ไพ่โอรากุรุเป็นสื่อทำนายทายทักเด้งมาใบที่1นะคะ คนคนนี้คุณรู้สึกว่าเขา เป็นคู่เวรคู่กรรมอะไรของคุณหรือเปล่า คุณรู้สึกว่าอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยลึกซึ้งกันมาแล้วนะคะ1เนาะหรือคุณรู้สึกหรือเขารู้สึกว่า คือเรื่องราวของคุณกับเขาไม่ว่าจะเลิกกันไปกี่ปี กี่เดือนทำไมมันตัดกันไม่ขาดจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะมันเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะคะอะไรแบบนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราดูต่อโอ้ยเขาอยากคุยกับคุณมากค่ะตอนนี้อาจจะยังไม่มีพลังงานอยากจะมาแต่ตอนนี้อยากจะพูดอยากจะคุยเหลือเกินอยากจะปรับความเข้าใจอยากจะพูดด้วยดีๆอยากมีคำพูด มาบอกกับคุณมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะแต่มีคนช่วยเชียร์ด้วยนะชาวกองที่1มีคนช่วยพูดช่วยเชียร์ให้คุณ2คนนะคะกลับมาคุยกลับมาคืนดีกันมากๆมีคนสนับสนุนมีคน support มีคนช่วยเหลือช่วยจูนเป็นกาวใจให้คุณ2คนได้กลับมาคืนดีกันหรืออาจจะกลับมาคุยกันก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะเดี๋ยวเราเริ่มชาวกองที่2กันเลยใครที่เลือก การ์ดใบนี้เอาไว้นะคะคนคนนี้นะคะอยากมาหาคุณเหลือเกินไหมคนที่คุณคิดถึงอยู่เขาอยากมาหาคุณไหมคะในใจเขาตอนนี้นะคะ อยากมาหาคุณหรือเปล่าเดี๋ยวแม่หมอดูผ่านไพ่โอรากุรุนะคะสำรับนี้เลย คิดถึงหน้าเขาให้ดีๆนะคะ ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาแพลนที่จะถึงขั้นจดทะเบียนนะคะ หรือเขายังไม่จบกับคนเก่า เขาก็อยากจะเคลียร์เรื่องแง่ของกฎหมายก่อนให้จบในช่วงนี้นะคะ ในตอนนี้เลยคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ ทหารตำรวจก็ได้ด้วยนะคะ ในตอนนี้ยังมาไม่ได้ค่ะ ยังมีเรื่องมีปัญหาติดขัด ที่จะทำให้เขายังมาหาคุณน่ะ มันไม่สำเร็จนะคะ เขาก็อยากขอโทษนะ ที่เขาไม่ได้มาหาคุณ หรือไม่ได้มีเวลาว่างมาหาคุณในช่วงนี้ ไม่ได้มีเวลามาเจอคุณในตอนนี้ เขาก็อยากขอโทษที่ ถึงคุณร้องขอถึงคุณพูดไป เขาก็ทำอะไรให้คุณไม่ได้ นั่นเอง กองนี้ทำอะไรไม่ได้ หรือยังมาไม่ได้นะคะ โอเค ตามนี้นะคะ ชาวกองที่2 ชาวกองที่3ค่ะ ใครที่เลือกการ์ดใบนี้เอาไว้นะคะ คิดถึงหน้า คนที่คุณเนี่ยคิดว่าเขาจะมาหาคุณไหม แล้วเขาอยากมาไหมในใจของเขานะคะ เขาอยากมาเจอคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความในใจลึกๆของเขาคนนี้กันเลย บางคนมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ มีอายุเยอะกว่า รู้สึกมี นิสัยที่ มีความเป็นผู้นำกว่าคุณนะคะ หรือตีอีกแง่มุมหนึ่งเขามีผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ คอยช่วย คอยสนับสนุนเขาอยู่เนาะ หรือจะเป็นแบบทำให้คุณกับเขาอะได้นี่ไง ได้คุยกัน ได้พูด ได้เจอกัน อันนี้ก็สนับสนุนในการที่แบบให้ได้คุยกันนะคะ หรือปรับความเข้าใจพูดกันดีๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้ เขาอยากชวนคุณไปทำบุญหรือเปล่าคะเนี่ย มีไพ่พระขึ้นมาเนาะ คนคนนี้ อยากจะพูด อยากจะบอกนะคะ ให้คุณแบบ ถ้าคุณกับเขาค่ะ มีเวลาว่าง ก็อยากจะชวนคุณไปทำบุญนะ เพราะไพ่พระขึ้นมานะคะ หรือถ้ามันไม่ใช่แบบนั้น เขามองในแง่มุมที่แบบช่วงเนี้ยค่ะ อยากคุยด้วยนะ และเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะ คือศีลเสมอกัน หรือมองตารู้ใจกัน อะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ เป็น energy พลังงานด้านบวกนะคะ นี้ก็น้อมรับไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวกองที่3ค่ะ จบไปนะคะ ชาวกองสุดท้ายค่ะ เอ๊ะ จริงๆเนาะมันไม่มีกองไหนที่มาเลยเนาะ แม่หมอก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ ให้ไพ่แบบการเดินทางออกมาสักกองเถอะ4กองนะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูกองสุดท้ายเนาะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ อยากมาอยู่นะ อันเนี้ยคือเหมือนกับว่าในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขามีหน้าที่การงานอะไรประมาณนี้อยู่เนาะ เขาก็อยากจะจบในเรื่องตรงนั้นก่อน ธุระของเขาตรงนั้นให้เคลียร์ ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พอเสร็จแล้วเขาก็มานึกถึงเรื่องของคุณในตอนหลังอะไรแบบนี้นะคะ เคลียร์เรื่องงานเรื่องการให้มันเคลียร์ก่อนนะคะ ให้แบบถ้าเกิดเขามาก็จะไม่ติดอะไรในรูปแบบนั้นนะคะ ตอนนี้เขาก็ควบคุมอารมณ์เนาะ แม่หมอว่าอยากมานะ ชาวกองที่4เนี่ย แล้วจะสำเร็จไหม โอ้ย อยากมาค่ะ แต่ในตอนนี้อาจจะยังไม่สำเร็จ ใจอะมาแล้ว แต่ตัวอาจจะยังไม่มานะคะ หรืออาจจะแบบมาแล้วไม่เจอคุณ หรือนัดแล้วมันเคลื่อนกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น energy ที่แบบอยากมาค่ะ แต่ก็ยังไม่สำเร็จโดยรวมแล้ว 4 กองนะ ตอนนี้ยังไม่สำเร็จทุกกอง อาจจะได้แค่พูด น่าจะเป็น 1 ป้าแล้วก็ 3 ที่จะได้พูดกันเฉยๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ หรือได้แค่คิดถึงแต่ไม่ถึงอะไรทำนองนั้นเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็น energy แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะคะ พลังงานทั้ง 4 กองนี้อาจจะตรงและเกิดขึ้นกับทุกคนเลย หรือไม่เกิดขึ้นกับทุกคนเลยก็ได้ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดูดวงแบบเจาะจงรายบุคคล ถ้าเจาะจงก็ต้องทักเพจแม่หมอส่วนตัวนะคะ เป็นกราฟชีวิตวันเดือนปีเกิดจับไพ่สดส่วนตัวแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ